นะครับยังไงก็ดื่มน้ำกันเนาะลุกไปดื่มน้ำในถังในอะไรก็ว่ากันไปนะครับเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วมีอาหารลงทานเหลือตรงไหนอย่างไรก็ว่ากันนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมีการผิดพลาดทุกสิ่งทุกอย่างสถานที่ความพร้อมความเรียบร้อยต้องขออภัย นะครับแต่ค่ำของคืนวันนี้มีรำวงย้อนยุคคณะกวานไทยนะครับบัตรใบละ50 บาท นะครับ พระอธิการเจตนาเหมาให้ลุงจอไป300 บาทลุงจอจะขึ้นรำพินวันนี้นะครับแล้วก็ลูกสาวของคุณสมจิตสิงห์แย้มนะครับเหมาให้พ่อได้ขึ้นลำอีก500 บาท10 รอบนะครับแล้วก็มีของลุงแหวนข้อมูล เนาะแล้วก็มีของใครจำไม่ได้ เนาะก็ให้มาของคุณพรทิพย์สิงห์แย้ม200นะครับของ ลุงแหวนนี่100นะครับก็ยังมีมาอีกในค่ำของคืนวันนี้กัน นะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์จากพี่น้องราชาเกาะที่เสียคนละ 2,000 บ้าน 1,500 200 300 ร่วมด้วยช่วยกันทั้งหมด 36,000 นะครับก็ได้มาพอแล้วนะครับในส่วนนี้แต่ยังเหลืออื่นๆในโอกาสนี้นะครับทางเจ้าภาพ นะครับถ้าพร้อมก็ขออนุญาตเรียนเชิญทางแท่นในพิธีที่จะได้ทำการยกช่อฟ้านะครับก็ดูให้เป็นที่เรียบร้อยใจเย็นๆนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับอากาศวันนี้ก็ร้อนพอได้แต่ก็ยังพอไหว นะครับทุกคนทุกท่านไม่หนีนะครับยังไงก็ร้อนก็น้ำร้อนน้ำเย็นนะครับตามถังต่างๆไปว่ากันขอก็ดูแลกันเอานะครับร่วมด้วยช่วยกันก็แล้วกันนะครับ
เข้าเงาอะไรเอ้ยแจ่มเปล่าไม่รู้ คนถ่ายยังมองไม่ค่อยเห็นเลย
เดี๋ยวช่อสุดท้ายช่อที่ 4นะครับพี่น้องเรา ทุกท่านคณะศรัทธาทุกคนทุกที่นะครับขออนุญาตเรียนเชิญมาจับด้ายยกช่อฟ้าด้วยกันทั้งหมด นะครับด้วยการ ได้รับความอนุเคราะห์สงเคราะห์จากพระเดชพระคุณท่านพระครูวรวรรณวชิรกิจเจ้าคณะตำบลลางกระบือ นะครับเพราะว่าอุโบสถหลังนี้มันไม่ใช่เป็นเงินของชาวบ้านเกาะที่เสียดอย่างเดียวชาวบ้านเกาะที่เสียดเป็นเพียงเจ้าของพื้นที่นะครับแต่ได้รับความอนุเคราะห์บารกรรมนะครับผมเคยอ่านชื่อคนทำบุญมานะครับผมจำได้อย่างแม่นยำ